วันนี้ Share Story พาเที่ยว one day trip ประจวบคีรีขันธ์กับจุดเช็คอินถ่ายรูป คาเฟ่และวัดสวยติดริมทะเลบันทึกคลิปและตามกันมาเลย
บัน
ที่แรกจอมจำพาทุกคนไปเข้าวัดทำบุญก่อน ที่วัดถ้ำเขาเต่า วัดสวย unseen ที่มีวิวทะเลให้ดูแบบนี้เลยทุกคน เดินเข้าไปด้านในก็จะมีจุดต่างๆ ให้เราชมวิว และยังมีมุมให้เราไหว้พระทำบุญขอพร มุมเขาตรงนี้ก็แนะนำให้มาเดินเล่น สามารถเดินขึ้นไปชมวิวด้านบนได้มองลงมาก็คือบรรยากาศดีสุดๆ ลมพัดเย็นสบายอีกต่างหาก มากันได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นใครมาแถวหัวหินอย่าลืมแวะวัดนี้เป็นอีกวัดที่อยากมาซ้ำ ไปต่อคาเฟ่ที่นี่เลย Memory House Cafe หัวหิน เข้ามาตรงนี้นะจะเป็นโซน indoor เดินออกไปด้านนอกนะจะเป็นโซน outdoor มองออกไปก็คือ feel ดีอย่าบอกใคร เมนูอาหารที่เราสั่งมาแล้วเครื่องดื่มหน้าตาน่ารักตะมุตะมิมาถึงที่นี่ทั้งทีก็ต้องเปลี่ยนชุดถ่ายรูปอย่าได้รอช้าใดๆก็คือมุมถ่ายรูปเยอะจริงเห็นไหมล่ะแล้วดูข้างหลังซีมีม้าหมุนด้วย
แล้ว ได้ ล่ะ
ยังยังไม่หมดนะ ที่นี่เขายังจัดมุมไว้ให้เราทำงานศิลปะร้านจะเปิดทุกวันเลยนะตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มยังไม่หนำใจกับมุมถ่ายรูปและบรรยากาศชิลๆไปกันต่อที่หาดเขากะโหลกปากน้ำปราณบุรี สามารถมานั่งเล่นริมหาดน้ำใสๆแบบนี้ได้ ใครไม่สะดวกพกที่นั่งและอาหารมา ด้านบนมีโต๊ะชายหาดร้านค้าร้านอาหารเปิดให้บริการ ดูสิทุกคนบรรยากาศฟินแค่ไหน ใครที่มาช่วงน้ำลงนะสามารถเดินไปข้างๆเป็นโซนโขดหิน เป็นอีกมุมที่อยากแนะนำส่วนเรากับชายโป๊วันนี้ก็คือเดินเล่นเดินถ่ายรูปกันเพลินเลย เป็นอีกหนึ่งวันที่ออกมาเที่ยวและเก็บเกี่ยวความสุขกลับไปเต็มเปี่ยม แล้วอย่าลืมตามมาเที่ยวกันนะทุกคน